ลองดู ลองแตะ วืดลงไปเลยนะ
ครับ
ฮะ
ตึงเลย
เป็นไง เป็นไงผู้ใหญ่ สวัสดีครับผู้ใหญ่แม่
ครับ
สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ารับชม ยังไม่มีใครมาไม่เป็นไร ดูไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวดูย้อนหลังเอา มีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่าน เอ่อ สวัสดีทุกๆท่าน เบรกนั่นไงเป็นไง
มีเสียงอะไร
อืม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับไปดู เราเทสเบรกไปเรื่อยๆ ไม่รู้อะไรติดยางมา อ่ะมาแล้วครับ เสี่ยพิสาร เสี่ยไพศาล <laughs> ผู้ใหญ่หัวเราะเลย <laughs> เมื่อวานเสี่ยไพศาลมาวันนี้เสี่ยเอ้ยเอ่อวันนี้ผู้ใหญ่มา อืม เดี๋ยวเอาเข้าหมู่บ้านนี้ก็ได้ แล้ววนออกมา สวัสดีครับเสี่ยนิด Cayenne สิบแปด แซด เนี่ยวนตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับเสี่ยสัน เขามาตกปลากันได้ ถ้า <coughs> พานเบ็ดมาทำรถที่ร้านผมนี่ เอาเบ็ดมาแล้วมา ตกปลาฆ่าเวลาได้นะ <laughs> มีบ่อ
บ่อธรรมชาติ
<laughs> เออ ธรรมชาติ สวัสดีครับเสี่ยไพศาล จวนจะกลับแล้ว อีกแป๊บหนึ่งออกมาเทศแล้ว ขอบพระคุณครับเสี่ยไพศาลที่ อืม มาคนเดียวก็กระไรอยู่ได้มีของดีเลยต้องบอกต่อ <laughs> กำลังเทศครับ อืม ก็ มีความแตกแตกต่างไหมเสี่ยไพศาลเขาถามนะผู้ใหญ่
แตกต่างแตกต่าง
ต่างนะ
แรงกว่าเดิม
ต่างเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเลยนะ
เยอะ
เยอะอยู่เลยฮะ เยอะเยอะ
มั่นใจกว่าเดิม
มั่นใจกว่า ทีนี้ไปซิ่งไหนก็ เห็นว่าใส่กันเป็นร้อยๆ
ครับของมันต้องโดนนะ
<laughs> ของมันต้องโดน <laughs> ผู้ใหญ่บอกต้องโดน อ่าสะพานนี้ อ่าเสี่ยอนุชัย มันเหมือนกับ ไปติดอะไรมาหรือเปล่า จี้เข้าไป ลองกดเบรกดู เบรก
ออกแรงน้อยกว่าเดิม
เบานะ
เบา
เบา นุ่มนวลแต่หนักแน่น Cayenne แซด สิบแปด จาน โอ เอส สามแปดศูนย์ หน้าหลังครับ ก็ โอเค รถติดแล้ว ก็เดี๋ยว บทสรุปแล้วก็พอได้นะ
ได้ครับ
ได้นะ
ได้
ไม่ไม่ไม่เสียดายตังค์นะ
ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวรถติดแล้ว แงกเลย <laughs> เดี๋ยวเราเลนซ้ายดีกว่า เลาะซ้าย ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ เอ่อ สวัสดีครับ เสี่ยสุทธิรักษ์ เสี่ยสุทธิรักษ์ สวัสดีครับ ยังไงใครเข้ามาแล้วช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ คนเขาไม่ค่อยรู้จักผม จะได้ให้ดูผลงานกัน รถติดยาวเลย จ่อเข้าไปเลยฮะ ขืนไม่จ่อเดี๋ยวไม่ได้ไป พวกจะออกมากันทีเป็นฝูงเยอะๆ อืม โอเค เข้าซ้ายเลย
เราเข้าหมู่บ้านนี้ป่ะ
เข้าเหนือซ้ายเนี่ย เข้าซ้ายเลย สวัสดีครับเสี่ยณรงค์ พอเสร็จเย็นแล้วนั่นมันจะ เราจะติดติดหน่อย วันนี้ถือว่าเร็วกว่าเมื่อวานนะเร็วกว่าเสี่ยไพศาลนะเสี่ยไพศาลมาตอนเช้าก็เสร็จประมาณนี้เข้านี้ก็ได้หรือเข้าอันนี้ก็ได้ ส่วน วันนี้ของผู้ใหญ่มาช่วงบ่าย เสร็จแล้ว ของเราที่จอดน้อยก็เลยต้องเตรียมงานไว้ก่อน ไม่มีที่จอดเยอะๆก็เลย ต้องเตรียมงานไว้เนี่ยฮะป้ายตามซ้ายขวาเลย เดี๋ยวเราไปซ้าย มีรถติด อืมเขาวางค่ายกลนะ มันจะ ซ้ายเลยฮะซ้ายห่างเยอะ ห่างฟุตบาทเยอะ ซ้ายเลย โอเค อันนี้เราเลาะซ้ายเลยนะขวาก็จะเข้าตลาดกัน อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างคันนี้ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ย้ายไปแปดริ้วเลยเหรอ <laughs> ใกล้แล้วตรงนี้ใกล้แล้ว ย้ายอีกโอ้โหเอาตังค์ที่ไหนไปย้าย <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยเสี่ยไพศาล ถ้าจะย้ายไปแปดริ้วผมเชื่อว่าผมคงหาที่ไม่ยากทั้งผู้ใหญ่ทั้งกำนันเลย <laughs> หาเช่าที่ได้ไม่ไม่ยากเลย แล้วยังไงก็อย่าลืมเอาคัน Fortuner มาเช็คเบรกด้วยไงเสี่ยไพศาล นานแล้ว ได้ปีแล้วยังไม่รู้
น่าจะได้แล้วมั้ง
น่าจะได้แล้วอืม คนมีรถหลายคัน สวัสดีครับเสี่ยตี เสี่ยตีบ้านอ่าวสวัสดีครับ ที่บ้านฝนตกกันไหมครับที่นี่ สบายสบายไม่มีฝน เดี๋ยวเข้าไปในร้านเลยครับ เป็นไงฮะเบรก
ไอ้เนี่ย
ดีนะ ผ่านนะภาพรวมแล้วโอเคเข้าไปเลย เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยอืม เข้าไปเข้าไปอืม เนี่ยเอาตรงนี้ก็ได้ โอเคอ่ะทีนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เออ เป็น ที อาร์ ดี ครับตัว เอ สี่ อันนี้ข้างหลัง สิบแปด ข้างหน้าสามร้อยแปดสิบ จานสามร้อยแปดสิบหน้าหลังเลยครับ อืม ครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบพระคุณครับผู้ใหญ่ขอบพระคุณครับ <laughs> เอ่อเอาไว้รับชมกันใหม่ครับ ขอบพระคุณครับ ทุกท่านที่รับชมขอบพระคุณมากๆครับ